คลิปนี้ขออนุญาตกรี๊ดแล้วก็แซวครอบครัวของพี่เฟเดริกหน่อยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่างานคอนเสิร์ตกาล่าการกุศลเพื่อชนนอกจากครอบครัวน้องลิซ่ามาให้กำลังใจแล้วมามี daddy มาโครวมทั้งพี่คันซอกคีหรือว่าพี่แน็กเป็นญาติน้องลิซ่านั่นเองก็มาให้กำลังใจ นอกจากนี้แฟนคลับก็มีการเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับครอบครัวของพี่เฟเดริกที่มาสนับสนุนน้องลิซ่านอกจากตัวของพี่เฟเดริกแล้วนะคะ ยังเห็นว่ามีคุณเฮเลนเมอร์เซียร์ซึ่งเป็นภรรยาของคุณเบอร์นาร์ดอาโนนั่นเองก็มาให้กำลังใจมากับพี่เฟเดริกด้วยนะ นอกจากนี้ก็ยังเห็นพี่อเล็กซานดรีผู้บริหารทิฟฟานี่แอนด์โคเป็นลูกชายคนแรกของอาโนเกิดกับภรรยาคนปัจจุบันก็คือคุณเฮเลนนั่นเอง จากคลิปนี้เพื่อนๆจะเห็นแฟนคลับเขาก็เมาส์มอยกันว่าไม่ละสายตาเลยนะ เอ็นดูพวกเขามากๆ นอกจากพ่อแม่น้องก็มีครอบครัวนี้แหละสนับสนุนน้องทุกทาง จะได้เห็นว่าทุกคนด้านหลังกำลังเชียร์น้องลิซ่าและก็พี่เฟเดริกมีการถ่ายน้องลิซ่านะคะไม่หยุดเลย ซึ่งคลิปนี้ตัดมาแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้น แต่ว่าความเป็นจริงแล้วพี่เฟเดริกเนี่ยค่ะคือจับมือถือขึ้นมาถ่ายทั้งเบรกแดนไว้เลย แบบที่ว่าไม่วางโทรศัพท์เลยแม่ และก็ไม่ละสายตาด้วยคงภูมิใจในตัวของน้องลิซ่ามากแน่ๆจริงไหมคะ อย่างช็อตนี้น้องลิซ่าเก่งมีความสามารถที่สุด มีแต่คนชื่นชมน้องเล็กก็ยกนิ้วให้จริงไหมคะพี่เฟเดริกที่บางท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ถ้ากูมีแฟนแบบเขากูก็ดีใจอะคอยสนับสนุนคอยดูแลอยู่ตลอดไปรับไปส่งสนามบินไปดูคอนด้วยกันไปปาร์ตี้ไปกินข้าวไปเที่ยวที่พีสุดกดไลค์รูปเร็วมาก เร็วสุดที่เจอ ห้าสิบเก้า วิเน็ตคุณเขาเร็วเกินที่บางท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า happy มาก แบบน้องเจอความรักที่ดีมากมากมาก support กันเก่งสุดๆ โอ้ยร้องไห้ บางคนก็บอกว่าขอให้น้องลิสได้เจอรักที่ดีเหมือนที่แม่จิตได้เจอป้ามาโค พี่เฟเดริกอะไม่มองอะไรเลยนอกจากน้องลิซ่านะคะ ขนาดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็ยังจ้องแต่น้องลิซ่าเห็นแล้วก็น่ารักไม่ไหว มาลงรูปคลิปที่ถ่ายให้พวกเราดูบ้างนะพ่อ big fanboy ตอน Crazy Horse เนี่ยพวกเราได้ยินว่ามาดูทางครอบครัวใช่ไหมเพื่อนๆ คราวนี้ได้เห็นกับตาของแท้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ที่แฟนคลับหลายๆคนที่ได้เข้าไปในงานบอกว่าฉันได้เห็นกับตาจริงๆ แม่เขายืนดูอย่างตั้งใจเลยนะ คือเขาให้เกียรติกันและกันแล้วก็สนับสนุนกันและกันมาก เป็นอะไรที่งดงามและก็อบอุ่นใจนะ เอาดีๆ พูดถึงหน่อยเถอะรอบนี้ อันนี้เป็นการยืนยันจากพี่ที่อยู่ด้านในนะคะ เพื่อนๆเข้าไปชมน้องลิซ่าแล้วก็เห็นจังหวะที่ครอบครัวของพี่เฟเดริกยืนชมน้องลิซ่าน่ารักมากๆค่ะ เอาละไม่ว่าจะสถานะไหนความสัมพันธ์แบบใด ก็ขอให้ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆนะคะ คือแอดสังเกตเห็นตอนที่พี่แน็กญาติของน้องลิซ่าถ่ายรูปกับพี่ผมหยิกท่านนี้นะคะ ปรากฏว่าพี่ท่านนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่พี่เฟเดริกเดินขึ้นไปดูแลนั่นเอง แล้วก็คุณแม่ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นเลยค่ะ ดังนั้นคาดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันหมดเลย ก็เลยนำโมเมนต์นี้มาเล่าให้ได้ฟังกันค่ะ
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.